แผ่นนี้นะคะ ลูกค้าออเดอร์เป็นเครปไส้ทะลัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าการลืมทาแยมในขั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็ยังแก้ได้ ซอสพิซซ่านะคะ แล้วเราจะตามด้วยชีส แล้วก็โรยผงออริกาโน่นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมที่มาสั่งซอสพิซซ่าถึงไม่ได้ใส่ ลืมจบนะคะ มีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ลืมจริงๆ หาเลย โบโลน่าค่ะ เนยนมเหรอ
เนยนมสี่สิบ หมูหยองยี่สิบ ทุเรียนยี่สิบ
อู้
นิวเทลล่าสิบ
อู้
เอ้ยสิบ
ราดซอสมะเขือเทศมายองเนสนะคะ ไส้กรอกจ้า และเดี๋ยวเรารอแป้งเซ็ตตัวนะคะ กรอบแล้วที่ไส้ที่เหลือเราจะใส่ตอนพับ ลืมมองว่ามีข้าวโพด โอเค แป้งเซ็ตตัวได้ทีแล้วนะคะ พี่ตีจะใส่เป็นเบคอนกรอบแล้วก็ตามด้วยไข่กุ้งแล้วก็พับได้นะคะ ลูกค้าถ่ายรูปได้เลยนะจ๊ะ รูปหรือคลิปคะ ถ่ายคลิปไหมตอนพับ โอเค พร้อมแล้วบอกนะคะ เดี๋ยวตีหันไปให้ลูกค้าห้ามรับนะคะ เพราะว่าจะร้อนมือมาก นี่นะคะ ค่ะ